อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 521 กองทัพสัตว์ร้ายบุกต่อเนื่อง ในคืนก่อนพวกมันถูกขับไล่ผลักดันจนต้องถอยร่นมาถึงที่นี่ มิติที่พวกมันเคยอาศัยอยู่แตกต่างจากโลกใบนี้อย่างสิ้นเชิง เดิมพวกมันเพียงอยากกินอาหารแต่กลับถูกทำร้าย ดังนั้นจำเป็นต้องแสดงความดุร้ายออกมา อาละวาดคลั่ง และเมื่อเห็นอาหารอย่างฉินเฟิงมาโผล่ใกล้ปากตัวเอง พวกมันจะทำเป็นเฉยเมยได้อย่างไร มอกว่า 4-5 วัวกระหายเลือดควบฝีเท้าเข้าหาฉินเฟิง กระทั่งสัตว์ร้ายเผ่าพันธุ์อื่นก็ยังกรูกันเข้ามาล้อมฉินเฟิงจากหลากทิศทาง ตายซะ มีดกษัตริย์ครามปรากฏในมือฉินเฟิง แสงสีแดงม่วง สาดไสวลุกโชน มีดเปลวเพลิง ชัวลำแสงที่ลุกไหม้หลอมเหลวยืดขยายยาวกว่า 10 เมตร วาดสะบัดเป็นภาพติดตาดั่งนกยูงรำแพน กวาดรอบทิศทางเป็นรูปพัด ศัตรูที่อยู่ต่อหน้ามันมิต่างอันใดกับไก่กาโดนหั่นเป็นชิ้นในคราวเดียว ฉินเฟิงตัดสังหารรอบสารทิศ ฝูงสัตว์ร้ายร่วงหงายลงกับพื้น เลือดทะลักเจิ่งนองราวกับพรมแดงเป็นทางเดินให้แก่ฉินเฟิง และไม่นานฉินเฟิงก็มาถึงเบื้องหน้าของราชันวัวกระหายเลือด สะบั้น มีดกษัตริย์ครามในมือเหวี่ยงสะบัด ราชันวัวกระหายเลือดตระหนักได้ถึงภัยคุกคามใหญ่หลวง มันหวีดร้องเสียงยาวแหลมเร่งดีดตัวหลบอย่างรวดเร็ว ร่างกายมันแม้กำยำใหญ่โตทว่ากลับคล่องแคล่วว่องไวอย่างเห็นได้ชัด ปูด แต่ก็ทำได้เพียงเลี่ยงจุดตายเนื้อชิ้นใหญ่ถูกเฉือนลงโดยตรง เป็นที่รู้กันดีว่าเผ่าพันธุ์วัวกระหายเลือด ครอบครองพลังป้องกันอันแข็งแกร่งชนิดยากจะหาที่เปรียบ กระทั่งกระสุนปืนใหญ่ยามตกถึงตัวราชันวัวก็สร้างความเสียหายได้เพียงเผาขนมันเท่านั้น ทว่าฉินเฟิงกลับสามารถฝ่าพลังป้องกันของมันได้อย่างง่ายดาย ราชันวัวกรีดร้องน่าสังเวชฉินเฟิงไม่คิดปล่อยอีกฝ่ายก้าวสะอึกไปข้างหน้าไล่ตามทันควัน เทคนิคก้าวมังกร ความเร็วของฉินเฟิงทะยานไปอีกขั้นไวใจนะมิอาจมองเห็นด้วยตาเปล่า เขาฉีกหลบไปด้านข้างของราชันวัว ยามสองเท้าแตะลงกับพื้นเกิดเป็นแรงย่ำอย่างแรง ตูม พื้นดินแตกระแหงฉินเฟิงดีดตัวขึ้นจนมาถึงระดับความสูงเดียวกับราชันวัวพอดิบพอดี มีดกษัตริย์จากเบื้องหลังทิ่มแทงไปยังร่างกายที่หนาและกว้างใหญ่ราวกับกำแพงเมือง พรวด มีดกษัตริย์ครามจมลึกจนมิดด้าม เป็นสองซีกไปซะ ฉินเฟิงย่ำเท้าลงบนตัวราชันวัว สองมือคว้าจับด้ามมีดทุ่มสุดแรงกรีดลากมันลงมายังเบื้องล่าง ปากแผลขนาดใหญ่ถูกเปิดออกตามการเคลื่อนไหวของฉินเฟิง และตำแหน่งที่ฉินเฟิงโจมตีก็คือตำแหน่งเอวของราชันวัว มีดกษัตริย์ครามยาวมากกว่า1 เมตร เมื่อคมมีดของมันจมลึกลงไปยามกรีดลากลงเลย สามารถตัดเฉือนลึกเข้าไปถึงหน้าท้อง เลือดไหลทะลักมิต่างจากน้ำหลาก โชคยังดีที่ฉินเฟิงมีโล่ปราณกำลังภายในคอยปกคลุมเอาไว้ แต่รอบตัวเขามิใช่มันท่วมไปด้วยเลือด จนผู้คนจากระยะไกลไม่อาจมองการเคลื่อนไหวของฉินเฟิงได้อย่างชัดเจน เห็นแค่เพียงฝนเลือดเท่านั้น เมื่อช่วงท้องถูกแหวกออกลำไส้และเครื่องในของราชันวัวก็ห้อยตกลงมา โจมตีเพียงครั้งแต่กลับสามารถทำให้ราชันวัวได้รับบาดเจ็บสาหัส ราชันวัวเถื่อนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แต่มันก็กล้ำกลืนฝืนทนหันศีรษะอย่างแรงเล็งเขาแหลมทิ่มแทงไปทางฉินเฟิง ในช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายราวกับสามารถรีเทรนพลังแฝงออกมาได้ ร่างที่สมควรเงอะงะของราชันวัวกลับว่องไวขึ้นอย่างกระทันหัน และการโจมตีนี้อีกไม่ถึงเสี้ยววินาทีก็จะชนเข้ากับร่างของฉินเฟิง 9 อัคคีฉินเฟิงปลดปล่อย ability ไฟของเขาดีดผึ่งไปอีกทิศทางหลบเลี่ยงมงการโจมตีได้ทันควัน ขณะเดียวกันในฝ่ามือของฉินเฟิงระเบิดแสงอันน่าหวาดกลัวขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นสีดำ กรดยมทูต มวลสีดำขนาดใหญ่สาดเข้าปกคลุมช่องท้องของราชันวัวกระหายเลือดนะ ตำแหน่งบาดแผลของมันเป็นส่วนที่เปราะบาง พลังชีวิตถดถอยมิได้เปี่ยมไปด้วยพลังป้องกันอีกต่อไป ฉะนั้นจะต้านทานการรุกราน ability ที่เกิดจากพลังสมาธิระดับจักรพรรดิของฉินเฟิงได้อย่างไร ไม่กี่อึดใจกลิ่นอายแห่งความตายก็มาเยือน ลำไส้ของราชันวัวเริ่มเน่าเปื่อย พลังชีวิตถูกตัดขาด และการกัดกร่อนนี้ยังคงแพร่กระจายไปอย่างต่อเนื่อง ราชันวัวมิอาจทานรับความเจ็บปวดได้ ดวงตาเหลือกขึ้นฟ้าร่วงลงกับพื้น หากมิใช่เพราะราชันวัวตัวนี้ครอบครองพลังป้องกันอันแข็งแกร่ง ฉินเฟิงคงสามารถสังหารมันได้ในกระบวนท่าเดียวไปแล้ว ดังนั้นเพื่อสังหารมันเขาเลยงัดเทคนิคมากมาย สร้างความเสียหายจนมันสูญสิ้นความสามารถในการต่อสู้ แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่ตามมาก็ง่ายดาย มีดกษัตริย์ครามของฉินเฟิงสาดแสงไสว ตัดกระดูกสันหลังที่เปื่อยยุ่ยจากกรดยมทูต กระดูกสันหลังคือสิ่งจำเป็นต่อทุกชีวิต หากถูกทำลายไม่ว่าพลังชีวิตของราชันวัวจะมากมาย แค่ไหนก็ไร้ซึ่งการขัดขืน พลังพิเศษดูดกลืนเริ่มทำงานในลมหายใจเดียว จากเริ่มต้นจนถึงตอนนี้ใช้เวลาเพียง 5 นาที ราชันวัว กระหายเลือดก็จบชีวิตลงด้วยน้ำมือของฉินเฟิง ฉินเฟิงคุ้นชินกับการต่อสู้แบบนี้แล้ว ดังนั้นไม่รู้สึกยินดีใดๆทว่าคนอื่นๆ กลับจ้องมองฉากนี้ด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้พวกเขาตะลึงอีกรอบก็เกิดขึ้น เพราะในบรรดากองทัพสัตว์ร้ายใช่ว่าจะมีเพียงราชันวัว ในกลุ่มของพวกมันยังมีราชันสิงโตแสงเลเวล C3 รวมอยู่ด้วย ทั้งเนื้อทั้งตัวของมันเป็นสีทอง เป็นเจ้าป่าจรัสแสงราวกับตะวันดวงน้อยๆ และพลังทำลายล้างของเผ่าพันธุ์สิงโตแสง แข็งแกร่งยิ่งกว่าวัวกระหายเลือด ทั้งยังว่องไวมาก เมื่อมันปรากฏตัวผู้ใช้พลังเลเวล B ที่ประจำการอยู่เบื้องบนก็เริ่มติดต่อและปรึกษากันและกัน อย่างไรก็ตามตอนนี้ ราชันสิงโตแสงที่ว่ากลับถูกพันธนาการไว้โดยเด็กสาวด้วยแส้ขนาดใหญ่ ตามปกติแล้วแส้นี้มีขนาดยาวไม่เกิน 3 เมตร แต่เมื่ออัดฉีดมันด้วย ability แส้เงินจะสามารถยาวได้นับร้อยเมตร หลังจากที่มันรัดพันราชันสิงโตก็ยังไม่สังหารศัตรูในทันที เด็กสาวมองไปยังทิศทางของฉินเฟิง เมื่อเห็นว่าฉินเฟิงสามารถกำจัดราชันวัวได้แล้ว เด็กสาวก็ขยับมือเหวี่ยงราชันสิงโตร่วงตูม ลงเบื้องหน้าฉินเฟิง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเด็กสาวที่ว่าคือไปหลี ชัวหัวของราชันสิงโตที่ถูกรัดพันโดยแส้มิติของไปหลี ถูกสะบั้นขาดทันที ฉินเฟิงแซงทำเป็นว่าราชันสิงโตแสงยังไม่ตาย ก้าวไปข้างหน้าและจ้วงมีดเข้ากลางหว่างคิ้วมัน สำหรับราชันสิงโตแสงเกรงว่ามันคงไม่คิดว่าทำไมตนเองถึงต้องตาย สิ่งแรกที่มันคิดคงเป็นเรื่องที่ว่าตนไปทำอะไรให้จักรพรรดิสัตว์ร้ายเลเวลซีรำคาญใจ แน่นอนเหตุผลที่ไปหลีโยนราชันสิงโตออกไป ก็เพื่อให้ฉินเฟิงดูดซับพลังงานที่กระจายออกมาจากศพมัน ณ ขณะนี้พลังงานจากสองราชันได้ซึมเข้ามาในร่างกายของฉินเฟิง ผสานไปกับพลังงานจากราชันมังกรเลเวล B ก่อนหน้านี้ทำให้เงื่อนไขที่จำเป็นต่อการยกระดับความแข็งแกร่งทางกายภาพ ถูกเติมเต็มก้าวขึ้นสู่เลเวล C2 เนื่องจากการต่อสู้อย่างต่อเนื่องทำให้การยกระดับของฉินเฟิงพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกันทหารชายแดนและผู้ใช้พลังโดยรอบต่างระเบิด เสียงโห่ร้องชัยโยออกมา เพราะฉากนี้มันเติมเต็มความหวังให้กับพวกเขามากจริงๆ เมื่อครู่พวกตนต่างรู้สึกว่าอันตรายกำลังมาเยือน แต่ปัจจุบันหายนะที่สามารถฆ่ากุมชีวิตได้หายไปแล้ว ตายราชันสัตว์ร้ายตายแล้ว ฆ่าพวกมันที่เหลือ ข้ากดดันให้พวกสัตว์ร้ายถอยกลับไป ฝูงชนร้องคำรามเริ่มลงมือสังหารด้วยความฮึกเหิม ฉินเฟิงมิได้หยุดมือไล่สังหารสัตว์ร้ายต่อไปกวาดล้างพวกมันอย่างรวดเร็ว เพราะในสนามรบไม่ใช่ว่าทุกคนจะแข็งแกร่งพอๆกับฉินเฟิง ผู้ใช้พลังเลเวล C บางคน หากสะเพร่าย่อมถูกรุมสังหารโดยฝูงสัตว์ร้าย ถูกพวกมันฉีกกินเป็นชิ้นๆไม่อาจพบแม้แต่ศพ ตายอย่างไร้ดินกลบฝัง กองทัพสัตว์ร้ายมักมาพร้อมกับความตายเสมอ ส่วนสิ่งที่ฉินเฟิงสามารถทำได้คือการเร่งสังหารศัตรูให้เร็วขึ้นสักน้อยก็ยังดี ขับไล่พวกสัตว์ร้ายให้จากไป หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงกองทัพสัตว์ร้ายอันน่าสยองขวัญก็ยินยอมล่าถอยไป จากนั้นทหารติดอาวุธจำนวนมากก็ก้าวลงจากกำแพง ส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้ใช้พลังเลเวล D และ E ทั้งหมดเริ่มเก็บกวาดสนามรบติดตั้งอาวุธและปล่อยโดรนบินออกไปสำรวจตรวจจับสถานการณ์ภายนอก ติดติดติดฉินเฟิงแม้ไม่เหน็ดเหนื่อย แต่ยังไม่ทันนั่งลงพักหายใจอุปกรณ์สื่อสารของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง วิดีโอจากโดรนถูกส่งเข้ามาในมือของฉินเฟิง หัวหน้าผู้รับผิดชอบชายแดนป่าหยวน นายพลเลเวลบีเปล่งเสียงตะโกนออกมา ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมกองทัพสัตว์ร้ายอีกระลอกกำลังจะมาแล้ว คาดว่าในอีก10 นาทีจะถึงสนามรบ กองทัพสัตว์ร้ายมักกระจายตัวมาไม่สม่ำเสมอ ทว่าเมื่อการต่อสู้รอบแรกจบลงและกลิ่นเลือดโชยออกไป ย่อมเป็นการดึงดูดสัตว์ร้ายให้เข้ามามากขึ้น ต้องรับมือยิ่งกว่าเดิม ตอนที่ 522 เริ่มโจมตี เลือดนี้ดึงดูดสัตว์ร้ายให้เข้ามามากขึ้น มิต่างจากกองหิมะที่ยิ่งนานยิ่งทับถม ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีทางหยุดจนกว่าเกล็ดหิมะจากบนฟ้าจะไม่ตกลงมาอีก เบื้องล่างกำแพงชายแดนผู้ใช้วรยุทธ์โบราณทุกคนต่อสู้อย่างหนัก ท่ามกลางสมรภูมิสัตว์ร้ายตนหนึ่งแยกตัวจากฝูงกระโจนเข้าขย่ำผู้ใช้พลังเลเวลซี ผู้ใช้พลังเลเวลซีเห็นสัตว์ร้ายตรงเข้ามา พลันเร่งเร้าปราณกำลังภายในระเบิดออกมาห่อหุ้มปกคลุมกายทันที เดรัจฉานเอ๋ยจงมอบชีวิตแก่บิดา ขวานในมือเขาสาดแสงจรัสฟาดลงบนร่างของสัตว์ร้ายอย่างดุดัน ตามปกติแล้วกระบวนท่าวรยุทธ์นี้สามารถสร้างความเสียหายแก่ศัตรูได้อย่างมาก แต่ในเวลานี้ผลลัพธ์ของมันกลับปรากฏเพียงรอยตัดจางๆยาวไม่ถึงครึ่งเมตร มิอาจสร้างอาการบาดเจ็บได้มากพอ ตรงกันข้ามกลับยิ่งกระตุ้นห้วงอารมณ์ดุร้ายโกรธเกรี้ยวของสัตว์ร้าย โหก สัตว์ร้ายโฉบกายกระแทกสวนเข้าใส่ด้วยความเร็วอันน่าหวาดกลัว แย่ละสิ ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณต้องการถอยหนี แต่ก็พบว่าความเร็วของตนเองมิอาจเทียบกับสัตว์ร้ายได้เลย มันคือทหารสัตว์ร้ายเป็นสัตว์ร้ายวิวัฒนาการ ใครก็ได้ช่วยฉัน ยังไม่ทันจบประโยค สัตว์ร้ายราวกับสายลมโฉบเข้าถึงข้างกายเขา ปากใหญ่อ้าออกงับ เข้าใส่ผู้ใช้พลังเลเวล C ทันที เพลง ปราณกำลังภายในที่เปรียบดั่งกระจกใส แตกเป็นเสียงเสียง ต่อมาบังเกิดเสียงกรอบจากฟันแหลมที่ฝังลึกบดลงบนกระดูกคน ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล C จบชีวิตลงภายใต้คมเขี้ยวสัตว์ร้าย และฉากดังกล่าวนี้ตามแนวกำแพงชายแดนอันกว้างใหญ่มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ฉินเฟิงย่อมตระหนักถึงเรื่องนี้ แต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ ก่อนเกิดใหม่ ทุกครั้งที่เกิดการรุกรานจากกองทัพสัตว์ร้าย เรื่องแบบนี้มักจะเกิดขึ้นเสมอๆ เพื่อหยุดยั้งการรุกรานจากสัตว์ร้าย ในแต่ละปีมนุษย์ต้องจบชีวิตลงหลักพันหลักหมื่นคน ฉินเฟิงเคยมีประสบการณ์พบเจอกับผู้คนตกตายต่อหน้าหลักหมื่นคนในสงครามมาแล้วก็จริง แต่เมื่อเห็นฉากนี้แววตาของเขาก็อดแดงฉานไม่ได้ ความโกรธปะทุโหมในจิตใจ เนื่องจากในชีวิตก่อนฉินเฟิงอ่อนแอ แม้เขาจะสามารถต่อสู้ท่ามกลางการรุมล้อมจากสัตว์ร้ายได้ แต่หากต้องเผชิญกับระดับทหารหรือนายพลในเลเวลเดียวกัน เขาก็ไม่ไหวเหมือนกันดังนั้นไม่มีเวลามามัวเมตตาสงสาร สนใจเกี่ยวกับวิกฤตของผู้อื่น ทว่าในชีวิตนี้ฉินเฟิงตระหนักดีถึงความแข็งแกร่งที่ตนครอบครอง ซึ่งมันมากพอที่จะใส่ใจคนอื่นๆ ท่ามกลางเสียงเอะอะโวยวายกลางสมรภูมิ ฉินเฟิงร้องคำรามขึ้นทันใด เป็นแบบนี้ต่อไปต้องแพ้แน่ๆ ผมจะไปดักพวกมันตรงรอยแยกมิติป่าหยวน พวกคุณช่วยกันรับมือมันตรงนี้นะ ระหว่างกล่าวฉินเฟิงก็ตวัดคมมีดสังหารสัตว์ร้ายไปอีกตัว ทุกที่ที่เขาก้าวผ่านทุกสิ่งล้วนถูกทำลายสิ้นชีวิตของเหล่าสัตว์ร้ายถูกเก็บเกี่ยวไปตลอดทาง ช่วงเวลานี้ร่างของฉินเฟิงกระโจนไกลออกไปมุ่งสู่ส่วนลึกของป่าหยวน เหล่าเลเวล B และ C ที่คอยป้องกันกำแพงกระทั่งทหารชายแดนบนกำแพงเมือง พอได้ยินก็นิ่งค้างราวกับถูกแช่แข็ง เพราะพวกเขาคงไม่อาจจินตนาการ ว่าการดำรงอยู่อันน่าสะพรึงของกองทัพสัตว์ร้ายที่มนุษย์ต้องคอยเป็นฝ่ายตั้งรับตลอดมา จู่ๆจะมีคนคิดพิสดารชิงเป็นฝ่ายบุกโจมตีกองทัพสัตว์ร้ายซะเอง แต่ทำแบบนั้นมันไม่เท่ากับเป็นการโยนตัวเองลงสู่ความตายหรอกหรือ เมื่อกี้เขาบอกว่าจะบุกเข้าไปใช่หรือเปล่า บ้าไปแล้วหรือไง เฮ้ยรีบกลับมาเร็ว เจ้าหมอนั่นเป็นใครกันจู่ๆก็ทำเป็นเก่งคิดบุกเข้าไปในป่าหยวน เหล่าผู้คนร้องตะโกนขึ้นพร้อมกัน อย่างไรก็ตามในบรรดาผู้ใช้พลังเลเวล B บางคนเวลานี้ดวงตาของพวกเขาพลันเปล่งประกาย นั่นฉินเฟิงถ้าเป็นเขาละก็มันอาจเป็นไปได้ เลเวล B พึมพำกับตัวเอง เบื้องหลังเลเวล B ลูกน้องคนหนึ่งที่ยังหนุ่มอายุน่าจะราวๆ 31 ถึง 32 แต่สามารถก้าวสู่เลเวล C ได้แล้ว ถือว่ามีพรสวรรค์กว่าคนทั่วๆไป เมื่อเห็นหัวหน้าตนมองไปยังทิศทางของฉินเฟิงก็เกิดความริษยาขึ้นในจิตใจ เจ้าหมอนั่นคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน กล้าพูดว่าจะบุกไปยังรอยแยกมิติ ไร้สาระสิ้นดี ไม่ใช่ว่าเขากลัวกองทัพสัตว์ร้าย และพูดแบบนั้นเพื่อหาโอกาสลอบหลบหนีหรอกนะ เมื่อได้ยินชายหนุ่มกล่าวคนอื่นๆ ก็คิดแบบเดียวกัน เริ่มสบถด่าออกมา อย่างไรก็ตามเลเวล B พอได้ยินสีหน้าของเขากลายเป็นเย็นชาหันขวับมาตำหนิอย่างรุนแรง หุบปากซะ ถ้าฉินเฟิงบอกว่าทำได้เขาต้องทำได้ พวกแกไม่มีคุณสมบัติพอที่จะตัดสินเขา ผู้ใช้พลังเลเวล C สับสนเล็กน้อย แต่เมื่อมองไปยังสีหน้าเคร่งขรึมจริงจังของหัวหน้า ซึ่งเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายดูไม่ได้เอ่ยล้อเล่นเลย เข้าใจแล้วบอสว่าแต่คนคนนั้นเป็นใครกัน เป็นใครงั้นหรอ เมื่อโดนถามคำถามนี้เลเวล B เองก็ไม่รู้ว่าจะแนะนำตัวฉินเฟิงอย่างไรดี เป็นผู้การรัฐเล็กๆระดับล่าง เป็นคนสังหารกวงเว่ยเป็นรุ่นเยาว์มากพรสวรรค์ เป็นคนที่เข้าสำรวจหุบเหวตอนเหนือ และได้รับแต้มสงครามเกินกว่า 10,000 กลับมาทุกวัน หรือเป็นตัวตนทรงพลังที่เกินกว่ามนุษย์เลเวลเดียวกันจะเข้าใจดี บุคคลเช่นนี้ยิ่งคิดยิ่งน่าทึ่ง ระหว่างพวกเขากำลังสนทนาห่างออกไปหลายพันเมตร ทันใดนั้นเองจู่ๆผืนฟ้าและผืนโลกก็เปลี่ยนสีไป เปรี้ยง เสียงฟ้าร้องดึงอึกกระทึกต่อมาพลันปรากฏเปลวเพลิงพวยพุ่งขึ้นสู่ชั้นอากาศเบื้องบน ในป่าหยวนมีต้นไม้อยู่เป็นจำนวนมาก ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดมีความสูงกว่า 20 เมตร ทว่าขณะนี้เปลวเพลิงที่พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ในช่วงแรกมันลอยสูงยิ่งกว่าต้นไม้ใหญ่เพียงครึ่งหนึ่ง น่าจะสักราวๆ 30 เมตร และต่อมาค่อยๆขยับขยายจนขึ้นไปสูงกว่า 100 เมตร บรรยากาศที่ชวนให้ผู้คนหวาดผวาระเบิดออกมา ผู้ใช้ Ability Level B บางคนโดยเฉพาะผู้ใช้ Ability ไฟ เมื่อเห็นฉากนี้ต่างตะลึงงันร้องอุทานด้วยความตกใจ นั่นเพลิงบรรจบมันคือเทคนิคเพลิงบรรจบ ขณะนี้ฉินเฟิงยืนอยู่ห่างออกจากทุกคนนับพันเมตร เดิมฉินเฟิงคิดจะเร่งบุกเข้าไปให้ลึกกว่านี้ แต่ไม่นึกเลยว่าห่างออกไปอีกพันเมตร กองทัพสัตว์ร้ายอีกระลอกจะปรากฏขึ้น ในครั้งนี้เป็นระลอกกองทัพของเผ่าพันธุ์ที่โดดเด่นด้านความเร็ว สัตว์ร้ายเลเวล C4 เสือดาวรัตติกาล สัตว์ร้ายสายพันธุ์นี้ว่องไวมาก ครอบครองทักษะโจมตีที่ทรงพลัง ทั้งยังสามารถใช้รูนมืดเพื่อลอบเร้นกาย หากปล่อยให้สัตว์ร้ายฝูงนี้หลุดออกไปถึงเขตชายแดน ฉินเฟิงรู้สึกว่ากำแพงชายแดนคงมิอาจต้านทานถึงคราวล่มสลาย ยังไม่พอเสือดาวรัตติกาลสายพันธุ์นี้ ทันทีที่ข้ามเขตชายแดนเป้าหมายของมันย่อมไม่พ้นเมืองเป่ยหัว ที่นั่นมีการจราจรค่อนข้างซับซ้อน ตึกรามอันหลากหลายเป็นภูมิประเทศที่ง่ายต่อการซ่อนตัว น่ากลัวว่าจะมีผู้บริสุทธิ์หลายพันหลายหมื่นคนต้องกลายเป็นอาหาร เติมเต็มกระเพาะของเสือดาวรัตติกาล ดังนั้นฉินเฟิงจึงไม่ลังเลใจทิ้งดิ่งลงจากฟากฟ้าอย่างรวดเร็ว ร่วงโครมลงท่ามกลางฝูงเสือดาวรัตติกาล จากนั้นตามร่างกายของฉินเฟิงก็แพร่กระจายรูนไฟมหาศาลออกมา เพียงพริบตาเพลิงบรรจบก็ลุกลามเป็นวงกว้าง กินรัศมีหลายร้อยเมตร ล้อมรอบปกคลุม ฝูงเสือดาวรัตติกาล ฝูงเสือดาวหลายพันตัวถูกฉินเฟิงขังเอาไว้ทันที เปลวเพลิงลุกโชติช่วงในอากาศแผ่เผา และก่อตัวเป็นรั้วยักษ์สูงกว่า 30 เมตร ก่อร่างเป็นแนวกำแพงขนาดใหญ่และภายในอาณาเขตไฟฉากจำนวนนับไม่ถ้วนได้ปรากฏขึ้น เริ่มจากเปลวเพลิงม้วนตัวเป็นวง ก่อร่างเป็นบอลไฟขนาดยักษ์ร่วงตกลงจากฟ้า ขณะเดียวกันพื้นดินถูกเติมเต็มไปด้วยลาวา พร้อมกับเสาแมกมาปะทุขึ้นสู่เบื้องบน มังกรไฟนับไม่ถ้วน แหวกว่ายอยู่ในทะเลสาบเพลิงหนืด Ability เพลิงบรรจบไม่เพียงแต่สร้างอาณาเขตของตนเท่านั้น แต่มันยังสามารถเรียนรู้ Ability ของเจ้าของและนำมาผสานรวมในอาณาเขตของตัวเองได้ ด้วยเหตุนี้เองก่อนหน้านี้จึงได้กล่าวอธิบายไปว่า ยิ่งครอบครองรูนมากเท่าไหร่อำนาจของเพลิงบรรจบก็จะยิ่งน่าหวาดหวั่นขึ้นเท่านั้น เพียงพริบตาฝูงเสือดาวรัตติกาลก็ถูกกวาดล้างจนเหี้ยนหนึ่งฝูงสัตว์ร้ายเลเวล 4 ปะทะกับมนุษย์ระดับจักรพรรดิเลเวล 4 ฝ่ายแรกย่อมมีอาจต้านทาน หลังกำจัดฝูงเสือดาวฉินเฟิงก็เรียกเพลิงบรรจบกลับคืน ปรากฏปีกที่ลุกไหม้สีฟ้าขึ้นเบื้องหลังเขา ฉินเฟิงสยายปีกทะยานหายลับไปในอากาศมุ่งหน้าไกลออกไป ขณะเดียวกันบนกำแพงชายแดนผู้ใช้พลังเลเวล B ที่สนทนากับลูกน้องในตอนแรกได้เอ่ยปากออกมา นายถามว่าเขาคือใครอย่างนั้นสินะ ฉันจะบอกแค่ครั้งเดียวจำเอาไว้ให้ดี เขาคือผู้ที่อยู่เหนือโชคชะตาและจะกลายเป็นอีกหนึ่งตัวตนทรงอำนาจในอนาคต ผู้ใช้พลังเลเวล C ที่เพิ่งดูถูกฉินเฟิงเมื่อมองไปยังเปลวเพลิงและเจ้าของมันที่บินไกลออกไป เจ้าตัวก็รู้สึกราวกับถูกตบฉาดบนใบหน้า สองแก้มร้อนเผาดั่งถูกไฟเผา